สวัสดีครับร้านอ๊อดกระต๊อบไม้ไผ่ด่านช้างนะครับ เดี๋ยวเรามาให้ดูให้ชมกันนะครับว่า ของดีเมืองสุพรรณบุรีมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่เบื้องต้นนะครับที่ร้านที่มีอยู่นะครับที่กำลัง มีของเรามีคนงานกำลังผลิตขึ้นมาแต่ว่ามีเป็นบางชิ้นบางตัวนะครับที่ยังมีอยู่ที่หน้าร้านนะครับรอส่งลูกค้านะครับชอบแบบไหนอะไรแบบไหนมาทักกันได้นะครับที่ร้านอ๊อดกระต๊อบไม้ไผ่ด่านช้างนะครับ เข้าไปดูนะครับในเพจหรือ YouTube นะครับของออสได้ทั้งนั้นเลยครับมีหมดครับ อันนี้นี่เป็นหัวโล้นนะครับนั่งได้นอนได้สบายๆครับ นอน 4-5 คนได้สบายเลยเพราะอย่างหลังใหญ่ครับไม่ต้องกลัวนะครับ นี่ อันนี้แบบเป็นห้องนะครับบางกะโลนะครับเรามีหมดนะครับ เรามีหน้ามีหมดแล้วก็มีแบบว่าหลังคาทรงเห็ดก็มีของเรามีหมดครับตอนนี้นะครับร้านอ๊อดกระต๊อบไม้ไผ่ด่านช้างนะครับ มีมากมายนะครับมีหลายแบบหลาย ราคาครับมีเริ่มต้นตั้งแต่ 5,500 ขึ้นไปครับ